อัญเชิญมา วันนี้ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนในนามเจ้าภาพ คุณพ่อวันดีเอกพล คุณแม่อาริยันบัวนาค อยู่ณบ้านเลขที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ข้าพเจ้าจะขอถวายท่าฟ้อนท่ารำ ถวายแก่ทวยเทพเทวาทั้งหลาย ขอทวยเทพเทวา เสด็จลงมาประสิทธิพระพรชัย เปิดโชคลาภ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดอำนาจวาสนา เปิดบารมี เปิดอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดให้แก่ท่านเจ้าภาพ และครอบครัว และข้าพเจ้า ผู้กระทำพิธีบวงสรวง ขอจงบังเกิด เป็นบุญญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ และความปาฏิหาริย์ ความมั่งคั่ง ความเฟื่องฟู ความร่ำรวย จงบังเกิด ณ บัดนี้ ลูกหลานขอบารมี สักการะ บรมครู ครูบาอาจารย์ ครูพ่อแก่ฤาษี ครูนาฏศิลป์ ครูพักรักจำ ครูปี่ครูค้อง ครูกองรำมนา ดีดสีตีชวา มีค่าเท่ากัน ข้าพเจ้าขอสักการะ ครูบาอาจารย์ ทุกแหล่งล่า จงเสด็จลงมา ประสิทธิพระพรชัย เปิดโชคลาภ เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่ำรวย เปิดมณฑลพิธี ณ สถานที่แห่งนี้ ให้เป็นแผ่นดินเงิน แผ่นดินทอง ข้าพเจ้าจะขอเปิดพระแม่ธรณี เปิดพญานาคราช เปิดทรัพย์สินแห่งเมืองบาดาล เปิดทั้งสามภพภูมิ จงบังเกิด เงินทอง จงหลั่งไหลมากอง ณ สถานที่แห่งนี้ ณ บ้านเลขที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด หมู่สาม ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ณ บ้านคุณพ่อวันดีเอกพล และครอบครัว ผู้ที่มาร่วมขอพร จงบังเกิดบุญญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ ความร่ำรวย จงสำฤทธิ์ผล เห็นผลยมทันตา ณ บัดนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ ชัยมหาเดช